ยอมรับตรงตรงเลยว่าชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้ม
เขินแล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
ฉันเขินจริงๆใช่ไหม อ่ะหลอดหลอดอยากร้องเพลงอะไรให้
หนูร้องเพลงไม่เพอ
เรา เรา
หมอลำยังขึ้นไปร้องเลยร้องหมอลำ
เออ เอาถ้าถ้าเราเพลงเพราะอยากจะพูดอะไรในความรู้สึกของเราที่ที่ยังไม่เคยได้พูดกับอิงฟ้าจนถึงวันนี้
ก็อยากจะขอบคุณพี่ฟ้าละกันค่ะที่แบบว่าเออ support กันแล้วก็เหมือนเป็นที่ปรึกษาให้หนูได้คือหนูตอนแรกหนูคิดว่าพี่ฟ้าจะแบบดูภายนอกคือจะอาจจะดูแบบหยิ่งๆหน่อยด้วยความที่แบบว่าเขาก็มีเขาเรียกว่าฐานแฟนคลับอยู่แล้วเหมือนพวกแบบดารานักแสดงทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วไม่เลยพี่ฟ้าน่ารักมากคือเป็นกันเองมากคอยดูแลคอยเอาใจใส่แล้วก็ไม่ว่าการประกวดจะเป็นยังไงจบไปจะได้เจอกันหรือไม่ยังไงหนูก็จะติดตามผลงานของพี่ฟ้าตลอดค่ะ
อืม เออฟ้ามีอะไร
พูดดีพูดดี
นอกจากเพลงแล้วอยากมีอะไรอยากบอกพูดเป็นคำพูดบอกชาล็อตบ้าง
ก็เป็นกำลังใจให้น้องเหมือนกันค่ะสำหรับการประกวดเพราะว่าน้องก็ลงเวทีเป็นครั้งแรกเนาะเราทั้งสองคนคือแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นนางงามมือใหม่ทั้งคู่อะไรเงี้ยมันต้องเจอหลายๆอย่างมากๆตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนซึ่งอันไหนที่ถ้าเราสามารถแบบช่วยเหลือกันได้ไม่ใช่แค่หนูช่วยเหลือน้องแต่ว่าน้องก็ช่วยเหลือเราเงี้ยก็จะคอย support กันจนถึงจบการประกวดแล้วก็หลังจากจบไปก็ยังเจอกันได้แล้วก็ทุกอย่างก็ มันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะจะยังไงก็
ฝากติดตามเราสองคนแทนแล้วกัน
บอกฉันแล้วเธอบอกฉันแล้วเธอก็เขินอ่ะเธอก็เขินด้วยสิโอเคขอบคุณค่ะ
ก็คือยืนผิดเลย
ฟ้ามันจะบอกว่าอย่านะ อย่านะ
อย่าให้ฉันได้ขยี้ เรื่องคู่จิ้น
ไม่
เรื่องคู่จิ้นน่ะต้องบอก
พอแล้ว
จริงๆ
ฉัน
พี่พี่ไม่ได้เขินนะน้องนะเขินมาก
เกิดทำไมอ่ะ
มันสั่งครั้งแรกเลยอ่ะ
อ่ะลงก่อน
เอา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 เดี๋ยว